บัญชีปักหมุดใช่ไหมครับแม่นจ้า
โอ้ย สวย
เตย
ขอบพระคุณทุก
มากเลย
ขั้นสมพี่น้อง
ท่านค่ะขอบพระคุณทุกท่านจ้ะ
เตยขั้นสมหมู ขั้นตอนใส่หนังมันบ่น่ะน้องเตย
แม่นจ้ะ ใส่หนังหมูเพราะว่าหนังหมูหัวก็ได้มานะจ๊ะเพราะว่าอีกร้านนึงบ่มี
งามเนาะงามเนาะงามขนาดเนาะ
เอ้ยงามค่ะ
นี่เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วมันแล้วค่ะ จะได้ปิดร้านมา จะได้ปิดร้านมาอยู่ที่เลยเด้อค่ะ
อายกอันนี้ไปก็ได้น้องทิพย์
จ้า
ให้น้องทิพย์คีบเอง
อ๋อทำเองใช่ไหม
ค่ะคีบเองด้วยค่ะ
ใช่นี่ค่ะ
ได้ค่ะ
คีบเองเลยค่ะ
สองสาวช่วยกันวันนี้ยายนุ้ยเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะคะวันนี้
หอมหอมพี่น้องจ๋า
อันนี้คนอ้วนๆดอกค่ะ
คุณนั่นคุณเลี้ยนจ้าคุณเลี้ยนนั่น ซื้อคุณเลี้ยนซื้ออย่างจ้า พ่อเตยที่เขาให้น้องบอลเขาไปเช็คให้ค่ะ เมื่อวานอยู่ใน ออฟฟิศโทรศัพท์มั้ง อ๋อ คุณเลี้ยนทักเข้าไปที่เพจสมหัวเลยเด้อจ้าแล้วก็ ส่งชื่อที่อยู่ไว้ให้เตยแน่ ส่งสลิปที่คุณเลี้ยนนั่นโอนมาแล้วนะส่งเข้าไปน้ำเด้อจ้าเด้อจะให้น้องบอลเช็คเบิ่งให้จ้า
นี่ค่ะส้มวัวสุดๆเลยค่ะก้อนใหญ่
วันนี้เลย
ก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเนื้อล้วนๆเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะส้มหมูหอมๆจ้ะ
สะอาดปลอดภัยแซ่บค่ะ
มาที่นี้จะเสียน
ปั้นรถน้องเตยเป็นผู้ปั้นใส่นั่นไว้รถเอาเพราะว่า
ปั้นค่ะ ไป
น้องทิพย์เป็นผู้ห่อไว้ให้ได้อยู่
จ้ะ
ซอยกันเดี๋ยวสิประทันนั่น รอบบ่ายตรงของ
นี่เราได้เป็นเที่ยงเนี่ยจะได้ไปแล้วด้วย
ต้องไปเที่ยงเจ้ะ
เข้าร้านบ่ายโมงไปเข้าร้านบ่ายโมง
โอ้โอ้โอ้ โอ้เอาสั่นเอา
ไม่เป็นยัง มันแล้วบัดนี้
คุณทัศนีต้องใส่ภาชนะที่ใหญ่กว่านี้ค่ะจะได้คลุกเนื้อง่ายๆอันนี้แต่คลุกเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วบัดนี้กะเล่น
เอาหนังมาเพิ่ม
เรือนางมันจ้ะแล้วมาคลุกน้ำก้นจ้ะขอบพระคุณจ้าคุณนันทัศนีเดี๋ยว ที่ไปหาภาชนะใหญ่ๆมาไว้ถ้าใส่ที่จังจะว่าอีหลีละเนาะมันก็สิง่ายเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
อันอยู่บ้านเขาก็มีแต่อันน้อยๆคือว่าล่ะยาย
อืมค่อยหาไหม ค่อยขยับขยายไปด้วยนะคะ จุกๆเลยค่ะ
อ๋อ ใบตอง
ลุยคนมาคนมาใช่ปะเนี่ย เอาใบตองแล้วบัดนี้
อย่าลืมว่า เรือหมูอีก ใบตองสิพอบ่ โอ้ใบตองที่ห่อไม้มันไม่อยู่เนาะบัดเด้อ
ตองพอแล้ว คุณนุ้ยห่อเป็นแล้ว มันแล้วบัดเนี่ย
จัดไปน้องเอ้ยจัดไป สิบ่ได้ปิดร้านนะพี่ซะเด้อ
เนาะย่านได้ปิดร้านมาพี่สิได้บอกลูกค้าทั้งพุ่นมาทั้งพี่สิบัดเนี่ย
แม่น
แมน
โอ้ยสิได้บอกลูกค้าอยู่สามแยกหนองแวงมา
ย้ายมาพี่ไปเลย
กาแฟวิ่งว่าวเด้อค่ะ
อ่ะ
มาซอยกันทำมาหากินอยู่พี่แล้วที่นี่
มันล้มตัวกันอยู่พี่ละร้านค้าอิหยังก็อยู่พี่เบิดละค่ะ
อืม เอาอย่างเอามาขายอยู่พี่แล้วน้ำกันหมดเลย
แมน ต่อไปยายนุ้ยก็สิบ่ได้ตำส้มเฮ็ดอาหารตามสั่งซะติ
เจ้าบองเจ้าบองขายแล้วเจ้าเฮ็ดแซ่บอ่ะ เรียกกาแฟพี่เย็น อ๋อพี่และนะชู สักครู่จ้าเดี๋ยวเตยเช็คไข่เนาะค่ะเนาะ11:54ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะคุณ FFB ขอบพระคุณค่ะ เลี้ยงกาแฟนะชูอ่านพี่และนะชู160คะแนนขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณค่ะ คุณอันทินกรจากเกาหล
ไม่ตองนั่นเพื่อน
ี อยากกินแต่ทำไม่เป็น เข้าไปเบิ่งในคลิปของยายนุ่ยแล้วจ้ะมีอยู่จ้ะ เบิ่งเป็นเฮ็ดกินได้เลยจ้ะอันเบิ่งจบเบิ่งเป็นมานะ เบิ่งจบเฮ็ดกินได้เลยจ้ะ ใส่ชูรสตามความต้องการแค่นั้นละจ้ะ
คือโบแซ่บคือต้นตำรับเลยค่ะ
แต่ว่ากัน
ต้องกินกับต้นตำรับค่อยสิ แซ่บค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านจ้า
บ๊ายบายเด้อยายหน่อยสิอัปโหลดคลิปอันเฮ็ดส้มให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ยังวุ่นวาย <laughs> หัวแต่ได้มาอั่น หั่นหนังหมูหัวแต่แล้ว
ผมเคยอัด3 นิ้วแล้วก็อัดไว้ให้เป็นทีแล้วเนาะ
เออนั่นล่ะเอาอยู่
จ้ะ มาดามฟีนหน้ามาดามฟีนสวัสดีจ้ามื้อนี้หยุดงานเลยได้ดูเด้อจ้าเด้อ คืนฮอนเด้อจ้าคุณน้ำจ้า ขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามาในช่องของต้าลูกตาลจ้า ฝากช่องของเพื่อนสาวน้ำเด้อ กับช่องยายนุ้ยหัวล้านน้ำเด้อจ้ากับช่องกมลทิพย์ Channel
กมลทิพย์ Channel นะคะ ฝากในด้วยจ้า
แล้วก็ ช่องนะชู Channel จ้าที่อยู่
ค่อยกันอ่อนบัวอยู่นี่ละค่ะ แม่นบอลพี่นุ้ย ค่อยกันอ่อนบัวอยู่นี่แหละเนาะ
ที่อยู่น้ำกันเนี่ยจ้าพี่น้องจ้าขอบพระคุณ234ท่านจ้า ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปาไปใส่เนาะพี่น้อง ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆคุณชัยวัฒน์สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ตองสดๆมันห่อยากเนาะ มันแตกหมดเนาะ
ห่อให้ได้นะห่อให้ได้นะ
เพราะมันตองสดมันห่อยาก
แม่นต้องบอกเพิ่นตัดไว้แต่ยามนั่นให้
จ้าบ่รู้ว่า
ยายไว้จักหน่อย
ออเดอร์แล้วสิเอามือคันเอาทุกมื้อนะก็สิได้บอกเพิ่นได้เด้
เออ ก็ต้องซุมื้อล่ะ
เอาทุกมื้อจ้ะทุกมื้อจ้ะทิพย์จ้ะพรุ่งนี้ก็เอาจ้ะวันนี้สั่งไว้เลยจ้ะให้เราตากแดดไว้เห็นไหม
จ้า เพราะว่า มันห่อยากเนี่ยค่ะ
ตั้งบอกเราตากแดดไว้เห็นไหมเอาทุกวันเด้อ เดี๋ยววันนี้จะโอนค่านี่ไปให้โอนให้เจ้าของดิ
โอนให้เขาล่ะ
เจ้าของใจแล้วเนาะ
เขาก็สิส่งต่อ เขาก็สิส่งต่อเนี่ย
ขอบพระคุณจ้าคุณ FFD เลี้ยงกาแฟ160คะแนนเวลา 15:54 น.พรกนกจ้า ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านจ้า
หนังหมูยายนุ้ย
สมหมูแซ่บแซ่บพี่น้องอันกระมุนทิพย์บอกว่า เพราะว่าผู้เฮ็ด บ่กินหมู
ตั้งแต่บ่กินหมูจิค่ะ
กินอยู่จ้าแต่ว่าบ่มักแหม
อ๋อแซ่บค่ะ
กินคือกันละจ้าแต่ว่าบ่มักจ้า
รับประกันค่ะแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง
คือมานั่งหยิบกินหยิบกินอยู่นี่แหละ มันกินได้หรือหยิบกิน
มันเป็นคามือเนี่ยค่ะ บ้านเฮาก็ขั้นจนเป็นคามือเนาะ
อัน แม่นอันนี้แม่เฮาคือกันแม่เฮาก็คั้นส้มแบบนี้ล่ะแบบน้องเตยนี่ล่ะ เป็นข้ามือข้าเรากินได้เลยสั่งแม่น่ะ
จ้า
สั่งแม่อันสั่งแม่เตยก็เฮ็ดคือกันจ้ะ
ขั้นแล้วกินได้เลย
แม่เราเก่ง
เฮ็ดสมเนื้อสมหมูเพิ่นเฮ็ดเราเก่งค่ะ
แม่เราเก่งทั้งนี้ หม่ำเราก็เก่ง
มันค่อยว่าเป็นคามือเนาะ
แต่ยายนุ้ยอันวิชานี่ยายนุ้ยเรียนบ่จบ
เดี๋ยวจบเตยจ้ะวิชาคันสมเนื้อสมหมูเนี่ย
ยายนุ้ยไปเอาวิชานำสั่งพ่อพอ หาอยู่หากิน
เฮ็ดหยังค่ะหาอยู่หากินสิเก็บผักหวานจริงค่ะ
แม่น แม่นสั่งพ่อไปใส่เบ็ดว่านแห
ส่งครูเก็บผักหวาน โอ
จกปลารด
้
มันไม่ยังมีมันทั้งนี้
<laughs>
อืม
เอาวิชานำสั่งพ่อ
คนละอย่างได้
คนละอย่าง
คือได้ใบตองที่มันนั่นแท้
มันพวกนี้ก็น้ำเจ้าของไปแล้วอยู่นี่ไปแล้วเดี๋ยวจะอันใหม่อยู่ใส่
มันได้เซ็ตบอกพี่เนย
ฮะ
อยู่หลังยายหนุ่ยไปแล้ว
เซ็ตใบตองนั่นนั้น
เดี๋ยวต่ออยู่หลังยายหนุ่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ะเด้อ
พี่นุ้ย พี่นุ้ยเด้อ